วิดีโอนี้นะคะจะเป็นการฝึกโยคะสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันส์ค่ะ เราจะฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นคอบ่าไหล่นะคะ หลังแล้วก็ขาด้วยนะคะ เรียกว่าทั้งร่างกายเลยเนาะ เพิ่มความยืดหยุ่นนะคะ ให้กับกล้ามเนื้อนะคะ ลดภาวะเกร็งตึงนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย แล้วก็ช่วยให้เคลื่อนไหวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ผู้ฝึกอาจจะดื่มน้ำสัก1แก้วก่อนการฝึกนะคะ เพื่อเป็นการเติมน้ำให้กับร่างกายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ให้ผู้ฝึกนะคะนั่งบนเก้าอี้ที่มั่นคงนะคะ ไม่มีล้อค่ะ แล้วก็ยืดตัวตรงหลังตรงขึ้นมานะคะ ตามองตรงไปด้านหน้านะคะ อยู่ในท่าเริ่มต้นค่ะ เราจะเริ่มจากบริหารกล้ามเนื้อคอก่อนนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆหันศีรษะไปทางขวา หายใจออกค่ะ ค่อยๆหันมาทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาขวาค่ะ เอาคางไปอยู่เหนือไหล่เลยไปเท่าที่ได้ค่ะ หายใจออกค่อยๆมาทางซ้าย หายใจเข้าไปขวาค่ะ หายใจออกไปซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลางด้านหน้านะคะ หายใจออกค่อยๆเงยหน้าค่ะ หายใจเข้าก้มลง หายใจออกเงย หายใจเข้าก้ม หายใจออกเงย หายใจเข้าก้ม หายใจออกเงย กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเอียงหูข้างขวามาหาไหล่ขวา หายใจเข้าไปซ้าย หายใจออกหูขวาหาไหล่ขวา หายใจเข้าหูซ้ายหาไหล่ซ้าย หายใจออกไปขวาช้าๆนะ หายใจออกซ้ายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ต่อไปเราจะบริหารไหล่นะคะ ให้เรายกไหล่นะ มาด้านหน้า แล้วก็ขึ้นไปด้านบน แล้วก็ไปด้านหลัง แล้วก็ลดลงนะคะ เป็นการหมุนหัวไหล่นะคะ ไปด้านหน้ายกขึ้น ไปด้านหลัง แล้วก็ลงนะคะ ทีนี้เราจะทำต่อเนื่องกันไป ให้มัน smooth smooth เราไม่ทำเป็นขั้นขั้นขั้นแบบนี้นะคะ เราจะค่อยๆขยับไปให้มันต่อเนื่องกันไปนะคะ ให้มัน smooth ไปเลยนะ เอาใหม่นะคะ ไปด้านหน้ายกขึ้น ไปหลังแล้วลดลง หน้า ขึ้น หลัง ลงแบบนี้เนาะ ไปข้างหน้าแล้วขึ้นไปด้านบนแล้วไปด้านหลังแล้วก็ลดลง3รอบแล้วก็กลับทิศทางไปด้านหลังก่อน ยกขึ้น มาด้านหน้าแล้วก็ลง หลัง บน หน้า ล่างอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องกันไปเป็นวงนะคะหมุนให้เป็นวงกว้างๆ 3-5 ครั้งนะ ครั้งหนึ่ง ค่อยๆคลายค่ะ ต่อไปนะคะให้เรายื่นแขนมาด้านหน้าเลยหงายฝ่ามือไว้นะคะแขนขนานพื้นอยู่ระดับหัวไหล่นะคะยืดแขนให้ตรงเลยหายใจเข้าหายใจออกพับแขนเข้ามาเอามือแตะไหล่1หายใจเข้ายืดออกไป หายใจออกแตะไหล่2หายใจเข้า หายใจออก3หายใจเข้า4หายใจเข้า5แล้วก็ค้างไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเรา หันศอกไปทางด้านข้างนะคะ กางแขนออกไประดับไหล่เหมือนกันนะคะหงายฝ่ามือไว้หายใจเข้า หายใจออกพับแขนเข้ามามือแตะไหล่1หายใจเข้ากางออกไป หายใจออก2หายใจเข้า หายใจออก3หายใจเข้า หายใจออก4หายใจเข้า หายใจออก5แตะไว้นะเอากลับมาด้านหน้านะคะทีนี้เราจะหมุนหัวไหล่อีกทีหนึ่งแต่ว่าเราจะใช้ศอกนะคะแตะกันก่อนแตะขึ้น แล้วยกขึ้นแล้วว่าไปด้านหลัง แล้วลดลง กลับมาแตะกันด้านหน้านะคะอันนี้เป็น1ครั้งนะคะทำ5ครั้งนะ เริ่มนะคะเอามาแตะกันด้านหน้า ยกขึ้นหายใจเข้า หมุนไปด้านหลังลดลงหายใจออก1หายใจเข้าขึ้น ลง2หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง3เข้า ออก4ออกลงไปด้านหลังกลับมา5ย้อนทิศทางนะไปด้านหลังก่อนไปด้านหลัง ยกขึ้นไปด้านบนหายใจเข้า แตะ ลง1 2 3จังหวะยกขึ้นหายใจเข้า 4 ขึ้น 5 โอเคค่อยๆผ่อนคลายนะคะ คราวนี้นะคะเราจะเปิดแขนออกไปกว้างๆเลยไปทางด้านข้างแอนอกเปิดไหล่เงยหน้าขึ้นนิดนึงสูดลมหายใจเข้า หายใจออกวาดแขนมาด้านหน้านะคะ เอามือมาซ้อนกันอย่างนี้นะแขนขวาอยู่ข้างบนแขนซ้ายอยู่ข้างล่างเสร็จแล้ว นะเอามือขวาจับหัวไหล่ซ้ายมือซ้ายจับไหล่ขวากอดตัวเองไว้แบบนี้เลย หายใจเข้าหันลำตัวไปทางขวา หายใจออกไปซ้าย หายใจเข้าไปขวา หายใจออกไปซ้าย หายใจเข้าไปขวา หายใจออกไปซ้าย หายใจเข้าไปขวา ค้างไว้ตรงนี้นะคลายมือออกนะคะเอามือขวาจับพนักมือซ้ายจับด้านนอกเข่านะคะแล้วยืดไปทางขวานิดนึง ใครไหวนะคะค่อยๆหันหน้ามองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลังนะคะไปเท่าที่ได้นะคะใครไปไม่ได้ก็มองด้านหน้าแบบนี้เนาะหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆกลับมาด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกไปซ้ายมือขวาวางบนเข่าซ้ายมือซ้ายวางไว้ที่พนักเก้าอี้เลย หายใจเข้ายืดหายใจออกบิดไปนิดนึงไปเท่าที่ได้ กลับมาด้านหน้านะคะเปิดแขนออกไปใหม่เปิดอกเปิดไหล่เงยหน้าขึ้นหายใจเข้า หายใจออกวาดแขนมาด้านหน้าคราวนี้แขนซ้ายอยู่ด้านบนนะคะแขนขวาอยู่ข้างล่างมือไปจับไหล่กอดตัวเองเหมือนเดิมเลย หายใจเข้าหันตัวไปทางขวา หายใจออกไปซ้าย หายใจเข้าไปขวา หายใจออกไปซ้าย หายใจเข้าไปขวาให้รู้สึกคลายลำตัวด้านข้างเนาะหายใจออกไปซ้าย ค้างไว้ตรงนี้นะปล่อยมือ มือขวาจับด้านนอกเข่าซ้ายมือซ้ายจับที่พนักเก้าอี้ยืดหลังขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆหันไปทางซ้ายนะคะค่อยๆบิดลำตัวไปนิดนึงเบาๆนะคะไม่ต้องแรงนะ กลับมาด้านหน้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกไปทางขวามือซ้ายจับเข่าขวามือขวาวางไว้ที่พนักเก้าอี้เลยยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกบิดไปอีกนิดนึง กลับมาด้านหน้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวเราบริหารข้อเท้ากันนิดนึงนะคะก่อนที่จะ บริหารขาเนาะ ให้เรา ยกขาขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วเรากระดกข้อเท้าเข้ามานะคะหายใจเข้า หายใจออกกดปลายเท้าลง หายใจเข้ากระดกขึ้น หายใจออกกดปลายเท้าลง2หายใจเข้า หายใจออก3หายใจเข้า หายใจออกกดลง4หายใจเข้า หายใจออก5หายใจเข้า หายใจออก6หายใจเข้า หายใจออก7หายใจเข้า หายใจออก8อีก2ครั้งหายใจเข้า หายใจออกกดลงอีกครั้งหนึ่งหายใจเข้า แล้วหายใจออกกดลง ทีนี้หมุนข้อเท้านะคะ หมุนไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งก่อนก็ได้นะคะทิศทางละ5ครั้งนะ4 5เสร็จแล้วย้อนกลับทิศทาง 1 2 3 4 5โอเคพักนะคะเดี๋ยวเราจะบริหารแขนกับขานะคะ ยืดตัวตรงหลังตรงไว้นะ หายใจเข้าชูแขนขวาขึ้น หายใจออกลดลง หายใจเข้าชูแขนซ้ายขึ้นใครไหวเอาต้นแขนมาใกล้ๆหูใครไหล่ตึงไหล่ติดก็เอาเท่าที่ได้นะคะไม่เป็นไร ลดลงหายใจเข้าแขนขวาขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าแขนซ้ายขึ้น หายใจออกลง ต่อไปขานะหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นพยายามเกร็งต้นขานิดนึงพยายามยืดเข่าให้ตึง หายใจออกวาง หายใจเข้ายกขาซ้ายเหยียดเข่าให้ตึงถ้าไหวนะยกนิ้วเท้าขึ้นนิดหนึ่งนะคะเอาเท่าที่ได้ไม่ไหวก็ไม่เป็นไร วางลงหายใจเข้าขาขวา หายใจออกวาง หายใจเข้าขาซ้ายยก หายใจออกวาง อีกทีหนึ่งเนาะหายใจเข้าขวา หายใจออกวาง หายใจเข้าซ้าย หายใจออกลง ต่อไปเราจะยกสลับข้างกันนะคะ เราจะยกแขนขวาขาซ้ายแล้วก็แขนซ้ายขาขวาค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขวาขาซ้ายขึ้น หายใจออกลดลง หายใจเข้าค่ะแขนซ้ายขาขวา หายใจออกลดลง หายใจเข้าแขนขวาขาซ้าย หายใจออกลง หายใจเข้าค่ะแขนซ้ายขาขวา หายใจออกลง หายใจเข้าค่ะแขนขวาขาซ้าย หายใจออกลง หายใจเข้าค่ะแขนซ้ายขาขวา หายใจออกลง หายใจเข้าค่ะแขนขวาขาซ้าย หายใจออกลง หายใจเข้าแขนซ้ายขาขวา หายใจออกลง ผ่อนคลายค่ะ เอามือขวาจับที่ขอบเก้าอี้ขวานะคะ หายใจเข้าค่ะ ชูแขนซ้ายขึ้น หายใจออกเอียงมาทางขวา หายใจเข้า หายใจออกวางแขนลง หายใจเข้าชูแขนขวา หายใจออกเอียงมาทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกลดมือขวาลง จับขอบเก้าอี้ไว้ ชูมือซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออกเอียงไปขวา หายใจเข้ากลับมา หายใจออกลง หายใจเข้าชูขวา หายใจออกเอียงไปซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง แล้วหายใจออกลดลง ผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนไปทางด้านข้างนะคะ วาดขึ้นไปเหนือศีรษะเลย หายใจออกโน้มตัวมาด้านหน้าค่ะ ลดมือลงวางเข่า ค่อยๆสไลด์ไปตามขาลดลงไปนะคะ ไปถึงข้อเท้า หายใจออก คลายศีรษะลำคอลง หายใจเข้ายกขึ้นมาครึ่งทางมือวางเข่าหลังตรงไว้ หายใจออกสไลด์ลงไปใหม่ มือจะจับไว้ที่ข้อเท้าก็ได้ หรือว่าจะวางไว้ที่พื้นด้านหน้าเท้าก็ได้นะคะ ชูมือขวาขึ้นค่ะ เปิดหัวไหล่ขวาขึ้นไป ชูขึ้นไปหาเพดานเลย หายใจเข้า หายใจออกลดมือขวาลงมาวางที่พื้นนะคะ ชูมือซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออกลดลง หายใจเข้าค่ะ ยกตัวขึ้นมาครึ่งทางมือวางเข่า ยืดหลังไว้ หายใจออกพับตัวลง สไลด์ลงไปจับข้อเท้า ผ่อนคลายศีรษะลำคอ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาช้าๆ วาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ลดมือลงข้างลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกโน้มไปด้านหน้า ลดมือวางเข่า ค่อยๆสไลด์ลงไปถึงข้อเท้า หายใจออก หายใจเข้ายกขึ้นมาครึ่งทางมือวางเข่า ยืดหลังตรงไว้ตามองพื้น หัวไหล่ผ่อนคลาย หายใจออกสไลด์ลงไปใหม่ หายใจเข้าชูมือขวาขึ้น หายใจออกวางลง หายใจเข้าชูซ้าย หายใจออกวาง ยกตัวขึ้นมามือวางเข่ายืดหลังไว้หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงไป หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาช้าๆ วาดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลง ไปต่อนะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกโน้มไปด้านหน้ามือวางเข่า แล้วค่อยสไลด์ลงไปพับตัวลง หายใจเข้ายกขึ้นมาครึ่งทางมือวางเข่ายืดหลังตรงตามมองพื้น หายใจออกพับตัวลงไปใหม่ มือวางพื้นนะคะ มือซ้ายวางชูมือขวาขึ้น หายใจเข้า หายใจออกลดมือลง ชูมือซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออกลดลง ยกตัวขึ้นมาครึ่งทางมือวางเข่ายืดหลังไว้หายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงไปใหม่ หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องนะ ยกตัวขึ้นมาช้าๆ วาดแขนขึ้น หายใจออกลดมือลงข้างลำตัว ขออีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้น หายใจออกลดมือลงโน้มไปด้านหน้ามือวางเข่า แล้วค่อยๆสไลด์ลงไป หายใจเข้ายกขึ้นมาครึ่งทางมือวางเข่ายืดหลังตรง หายใจออกพับตัวลงไป มือซ้ายจับข้อเท้าหรือจะวางพื้นก็ได้นะคะ ชูมือขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกลดมือขวาลง เปลี่ยนข้างหายใจเข้าชูมือซ้ายขึ้น หายใจออกลดลง ยกตัวขึ้นมาครึ่งทางหายใจเข้า หายใจออกพับตัวลง ยกตัวขึ้นมาช้าๆ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ลดมือลง ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ หลับตาลงสักครู่หนึ่งนะคะ หายใจเข้าออกลึกยาว ผ่อนคลาย